มั่น อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ากำหนดรู้ ลมหายใจออกกำหนดรู้ หายใจเข้ายาวๆ สัมมา หายใจออกยาวๆ รัง ทำใจของเราให้ใสๆให้ว่างๆ ให้สบายสบาย หยุดคิดหยุดกังวล เรียกว่าสิ้นคิด ดูที่ลมหายใจเข้าออก ไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของธุรกิจการงาน ที่เรา ทำมาตลอดทั้งวัน อะไรที่ผ่านไปแล้ว เขาเรียกว่าอดีต อดีตมันแก้ไขไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึง สิ่งสำคัญก็คือปัจจุบัน ขณะที่ลมเข้าลมออก เข้าแล้วไม่ออกก็ ตาย ออกแล้วไม่เข้าก็ตาย ไม่มีทั้งอดีตและไม่มีอนาคต ดังนั้นสำคัญที่สุดก็คือเราอย่าประมาท อย่าประมาทในวัย ว่าตัวเองยังหนุ่มยังแน่น อย่าประมาท ในกาลเวลา ยังเช้ายังสายยังบ่ายยังเย็น เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่หาความเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงแปรปรวน วันนี้อาจจะมีข่าวดีพรุ่งนี้ อาจจะไม่มีข่าวอะไรเกิดขึ้น เพราะนั้นความเปลี่ยนแปลงจึงมีอยู่ตลอดเวลา เพราะกาลเวลามันย่อมจะกลืนกิน สรรพสัตว์คือเราท่านทั้งหลายนี่แหละ แม้แต่ตัวมันเอง มันก็ยังถูกกลืนกิน เพราะฉะนั้นองค์พระบาท สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธา อย่างมั่นคงในพระพุทธศาสนา ก็หวังพระสงฆ์นิกรชาวไทย ผู้เป็นศาสนิกของพุทธศาสนาได้เข้าถึงธรรมะ เรียกว่าธรรมะนาวาวัง เพื่อให้เราท่านทั้งหลาย ได้เข้าถึงซึ่งปัญญา ได้หลุดพ้นจากกองทุกข์เนี่ย วันนี้จึงได้นำศาสนสุภาษิต มาให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟังว่ากัลยาณธัมโมติยถาชนินทะโรเกสมัญญังอนุปาปุนาติ ตัสมานะหิเยทะนะโรสะสัมปัญโย หิริยาปิสันโต ทุรมาทิยันติ แปลความว่า ท่านผู้เป็นใหญ่แห่งนรชน นรชนผู้มีปัญญา เมื่อได้รับสมญาว่าเป็นผู้มีกัลยาณธรรม ในโลกแล้ว ไม่ควรทำตน ให้เสื่อมจากสมญานั้น สัตบุรุษทั้งหลาย ย่อมประคับประคองหน้าที่ไว้ ด้วยหิริดังนี้ กัลยาณธรรมก็หมายถึงธรรมอันดีงาม คุณธรรมที่ดีงามทำเป็นเครื่องปฏิบัติของกัลยาณชน ธรรมอันทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นกัลยาณชน ผู้ประพฤติกัลยาณธรรมเป็นปกตินอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นกัลยาณชนแล้ว ชีวิตของผู้นั้นย่อมสงบสุข กัลยาณธรรมโดยตรงก็คือหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการดื่มสุราเมรัย ประพฤติพรหมจรรย์คือเว้นจากเมถุนธรรม โดย อ้อมก็ได้แก่เบญจธรรม คือคุณธรรมห้าประการที่ผู้รักษาคือศีลห้า ควรจะต้องปฏิบัติควบคู่กันไปเรียกว่าเบญจกัลยาณธรรม คือเมตตากรุณา มีความเมตตากรุณา สองสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพโดยชอบ สามกามสังวร ความสำรวมในกาม สี่สัจจะพูดความจริง ห้าสติความระลึกได้อยู่เสมอ กัลยาณธรรมทั้งห้าประการนี้จะเป็นหลักปฏิบัติเบื้องต้น ของมนุษย์ที่ทำให้เป็นมนุษย์โดยสมบูรณ์ และทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์โลกประเภทอื่น บางครั้งจึงมีเรียกกัลยาณธรรมว่ามนุษยธรรม กัลยาณธรรมเป็นธรรมเกื้อกูลแก่การรักษาเบญจศีล ควรมีไว้ประจำใจห้าประการนั้นก็คือหนึ่ง เมตตากรุณา ความรักใคร่ปรารถนาให้มีความสุข ถึงความเจริญ แสงแห่งความสงสาร ช่วยให้พ้นทุกข์ผู้มีความเมตตาย่อมเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลาย นอนหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขผิวพรรณผ่องใสจิตใจชื่นบาน ปลอดโปร่งเพราะไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้ใด ให้จิตใจเศร้าหมอง ประการที่สองสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพในทางสุจริต คือการละมิจฉาอาชีวะก็หมายถึงเลี้ยงชีพในทางทุจริต เช่นเว้นจากการประกอบการค้าห้าชนิดอันได้แก่หนึ่งค้าขายเครื่องประหารหรืออาวุธ สอง ค้าขายมนุษย์เช่นหลอกลวง สามค้าขายสัตว์มีชีวิต สี่ค้าขายน้ำเมา ห้าค้าขายยาเสพติด สามกามสังวรความสำรวมระวังรู้จักยับยั้งควบคุมในทางกามารมณ์ มิให้หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสและการสัมผัสมีความยินดีพอใจในคู่ครองของตน ผู้มีธรรมข้อนี้ย่อมมีความสุขในชีวิต ไม่ก่อปัญหาให้ครอบครัวหรือสังคม ตรงกันข้ามกับผู้ที่ขาดความสังวรย่อมทำให้เกิดปัญหา ทั้งในทางครอบครัวของตนและผู้อื่น ลูกขาดความอบอุ่น และอาจ พ้นทำให้พ้นติดพันกับสิ่งอื่นๆยาเสพติดคบเพื่อนชั่วคบมิตรไม่ดี ทำให้เกิดปัญหาสังคมต่อเนื่องกันไป ประการที่สี่สัจจะความสัตย์ความซื่อตรง คือดำรงมั่นในสัจจะซื่อตรงซื่อสัตย์จริงใจพูดจริงทำจริง และทำอะไรก็ให้เป็นไปที่เชื่อถือในไว้วางใจได้ สนับสนุนให้รักษาศีลข้อที่สี่บุคคลผู้มีธรรมข้อนี้ย่อมเป็นผู้เจริญในหน้าที่การงาน ย่อมเป็นที่ไว้วางใจของผู้ร่วมงานพ่อค้ามีสัจจะย่อมเป็นที่เชื่อถือของลูกค้า ทำให้การค้าเจริญรุ่งเรืองนักการเมืองมีสัจจะก็จะทำให้ เชื่อถือได้เป็นที่วางไว้วางใจของประชาชน ประการที่ห้าสติสัมปชัญญะ ความระลึกได้และรู้ตัวทั่วพร้อม คือฝึกตนให้เป็นคนอยู่ รู้จักยับยั้งชั่งคิดรู้สึกตัวอยู่เสมอสิ่งใดควรทำและไม่ควรทำระวังมิให้คนมัวเมาประมาทสติสัมปชัญญะนี้เป็นธรรมที่สำคัญมาก พระพุทธองค์ทรงตรัสยกย่องสติสัมปชัญญะว่าเป็นธรรมมีอุปการะมาก ผู้ที่มีธรรมข้อนี้ย่อมเป็นผู้ไม่พลั้งเผลอในการกระทำใดๆในทางตรงกันข้ามหากขาดสติสัมปชัญญะอาจจะฆ่าผู้อื่นหรือฆ่าตัวเองก็ได้ สามารถที่จะลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จหรือการกระทำใดที่คนมีสติสัมปชัญญะไม่กระทำกันเป็นต้น กัลยาณธรรมทั้งห้าประการนี้เป็นหลักประพฤติของคนในสังคมมนุษย์ เพื่อให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเป็นหน้าที่อันทุกคน ทุกครอบครัวในชุมชนสังคมประเทศชาติ จะต้องประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจัง โดยพึงตั้งจิตคิดงดเว้นจากการฆ่า การเบียดเบียนการทำร้ายร่างกายของคนและสัตว์ ประคองจิตให้มากด้วยเมตตากรุณาปรารถนาดีและเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสัตว์อื่น พึงคิดงดเว้นจากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้โดยอาการแห่งขโมยหรือโจร อันได้แก่การลักฉกชิงวิ่งราวขู่กรรโชกขู่เข็ญปล้นจี้ตู่ฉ้อโกง หลอกลวงปลอมเบียดบังสับเปลี่ยน ลักลอบยักยอกและรับสินบน และเป็นผู้มีความขยันในการประกอบสัมมาอาชีพบริจาคทาน และเคารพในกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินของผู้อื่น พึงตั้งใจงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามกับบุคคลต้องห้าม สำหรับฝ่ายชายก็คือภรรยาของผู้อื่น ผู้หญิงที่ยังอยู่ในการอุปการะของผู้อื่นต้องพึ่งพาอาศัยอยู่ สามผู้หญิงที่จารีตต้องห้ามเช่นญาติพี่น้องนักบวชและผู้เยาว์ ส่วนฝ่ายหญิงก็คือสามีของคนอื่น ผู้ชายที่จารีตต้องห้ามเช่นญาติพี่น้อง นักพจน์นักบวชและผู้เยาว์ เมื่อไม่ล่วงละเมิดแล้วพึงเป็นผู้สำรวมยินดีแต่ในภรรยาของตนสามีของตน ในทาง สัมพันธ์และการจงรักภักดีต่อสามีของตน เรียกว่าปริวัติหากยังไม่แต่งงานก็ต้องมีกามสังวรตั้งตนอยู่ในขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงาม พึงตั้งจิตคิดงดเว้นจากการพูดเท็จพูดปลด ทนสาบานหรือทำเล่ห์มายาเว้นจากการพูดส่อเสียดเสนียดเสียดแทง ผิดสัญญาเสียสัตย์และคืน คำแล้วเป็นผู้รักษาสัจจะพูดแต่คำสัตย์จริงด้วยความจริงใจและปรารถนาดี มุ่งหวังดีต่อผู้ฟัง พึงตั้งใจงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาอันเป็นเหตุให้เกิดความประมาทได้แก่น้ำสุราและเมรัย เครื่องดื่มมึนเมาอื่นๆและการเสพเสพยาเสพติดเป็นต้น เช่นเฮโรอีนกัญชายาบ้า แล้วประกอบด้วยสติสัมปชัญญะในกิจการงานทั้งปวงเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตการงานเพศและ วัย ด้วยบุคคลดำเนินชีวิตด้วยกัลยาณธรรมดังที่แสดงมานี้ก็จะได้รับการยกย่องจากบัณฑิตในโลกว่า เป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมด้วยเหตุแห่งการเว้นชั่วโดยรักษาศีล และประพฤติตนโดยซื่อตรงตั้งอยู่ในกัลยาณธรรมทั้งห้าประการ ตั้งใจประพฤติปฏิบัติไม่ให้เสื่อมจากเกียรติยศนั้นด้วยหิริ คือความละอายแก่ใจอันเกิดขึ้นจากภายในและโอตตัปปะการเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมที่จะเกิดขึ้นจากเหตุภายนอก จักได้ชื่อว่าเป็นกัลยาณชนคนดีงามด้วยคุณสมบัติ และธรรมสารสมบัติดังสมเด็จพระบรมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็หวังให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยของเรานั้น ได้ตั้งตน อยู่ในกัลยาณธรรมกัลยาณมิตรเพื่อความสุขเพื่อความเจริญดังนั้น หากเราท่านทั้งหลาย ผู้เป็นศาสนิกในพุทธศาสนาต่างก็มั่นคงในพระรัตนตรัย เอาพระพุทธเจ้าเอาพระธรรมและเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐแล้ว ย่อมจะทำให้ชีวิตของเราเจริญทั้งในโลกปัจจุบัน และโลกอนาคตเพราะเรามีที่พึ่งอันประเสริฐดังนั้น สิ่งทั้งหลายทั้งปวงโดยเฉพาะธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ท่านทรงเป็นพระมหากรุณาธิคุณ สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของเรา พุทธศาสนาจึงไม่ใช่กฎหมาย เพียงแต่เป็นกฎของสังคม เรียกว่าใครต้องการความสันติหรือปกติสุขใช้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขแล้ว ย่อมจะต้องมีคุณธรรม มีศีลธรรมควบคู่กันไปดังนั้น การที่ เราพระสงฆ์นิกรชาวไทยทุกหมู่เรา ทำหน้าที่ของตน อยู่ด้วยความรักอยู่ด้วยความเมตตาอยู่ด้วยความปรารถนาดีต่อกัน อาศัยศีลห้าคอยกำกับดูแล จึงทำให้พวกเราท่านทั้งหลายนั้นได้เข้าถึงกิจการแห่งพระพุทธศาสนา เรียกว่าเบื้องต้นทุกคนได้ให้ทาน ท่ามกลางเขาเรียกว่าสมาทานศีล ท้ายที่สุดก็คือการเจริญจิตภาวนาอย่างพวกเราได้กระทำกันในวันนี้ อิมินากตะบุญเยนะด้วยอานิสงส์ผลบุญ ตลอดถึงพระปณิธานขององค์พระบาทสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐที่มีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย ขออำนาจแห่งบุญกุศล อำนวย อิทธิสมบัติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ทรงเป็นผู้เจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขภะโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนทุกประการ ดังทราบประธานแสดงมาก็พอสมควรแก่เวลา ในค่ำคืนนี้ ขอให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้เจริญด้วยปัญญาบารมี พอสมเหตุสมผลอย่างมีสติ มีสัมปชัญญะ มีหิริคือความละอายแก่ใจมีโอตตัปปะเกรงกลัวต่อบาปต่อกรรมที่จะตามติดตามมา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ วัน